เอ้า มาแล้วครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกูอยากเว้ากูมีปาก ถ้ามีปากแล้วบ่ได้เอาไว้เว้า ก็เก็บปากเอาไว้แตกหน้าหนาวซะ มื้อนี้เนาะ เฮาสิไปเว้าเรื่องที่มันแบบสุดติ่งอีหลี คือสิพาไปเบิ่งหม่องที่มันโหดคักๆ โหดจนนรกยังต้องเอิ้นว่าพี่ แต่ว่ามันดันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ มันเป็นไปได้จั่งใด ไปเบิ่งกันเลยครับ เอา ลองคิดภาพเล่นๆ เบิ่งเด้อ หม่องที่มันฮ้อนจนแบบว่าโยนไข่ลงไปก็สุกเลย หรือว่าหม่องที่น้ำมันเป็นกรดคักๆ จนเอาไปราดส้วมแทนน้ำยาล้างห้องน้ำได้ หรือหม่องที่มีแรงกดทับแฮงๆ จนร่างกายนี่แหลกเป็นผง คิดว่ามันสิมีอิหยังไปอยู่ได้บ่ <laughs> คำตอบคือ มีครับผม แล้วมื้อนี้ล่ะ เฮาสิไปส่องเบิ่งพวกโตประหลาดมหัศจรรย์นี้กัน มา เฮามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับอันดับ 5 และอันดับ 4 สองหม่องแรกนี่ สิพาเฮาดำดิ่งลงไปใต้บาดาลลึกๆ กับไปเหยียบหม่องที่เขาว่าว่าเป็นประตูนรกบนดินกันเลยทีเดียว เตรียมโตเตรียมใจไว้ให้ดีๆ เด้อครับ อันดับที่ 5 นี่ พาไปเมืองบาดาลที่บ่เคยเห็นแสงตะเว็นจักเทื่อเลยครับผม มันคือปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลลึก ลึกลงไปจากผิวน้ำ 2 กิโลเมตรครึ่ง พุ้นนะ บ่แม่นตื้นๆ เด้ สภาพหม่องนี่มันบ่แม่นแนวอีหลีเด้อ น้ำที่มันพ่นออกมาจากปล่องนี่ฮ้อนฮอด 400 องศาเซลเซียส แต่ที่มันบ่เดือดก็ย้อนว่าแรงกดทับมันหลายคักๆ ลองคิดเบิ่งว่ามีช้างโตบักใหญ่มายืนเหยียบอยู่บนนิ้วโป้งตีนเฮา นั่นล่ะครับ คือแรงกดหม่องนี่ แล้วในน้ำก็มีแต่แก๊สไข่เน่าเหม็นๆ แถมยังมืดตื้อๆ บ่เห็นหยังเลยแม้แต่น้อย แต่ในนรกขุมนี้ดันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ครับ มันใช้กระบวนการที่เอิ้นว่าการสังเคราะห์เคมี หรือ chemosynthesis เว้าภาษาบ้านๆ ก็คือ แทนที่สิสังเคราะห์แสงคือต้นไม้ทั่วไป มันกลับไปสังเคราะห์สารเคมีพิษๆ มาเป็นอาหารแทน แล้วโตที่เด็ดสุดก็คือหนอนท่อยักษ์ ที่มันพีคสุดๆ ก็คือ มันบ่มีปาก บ่มีท้อง แล้วก็บ่มีดาก เอ้า แล้วมันกินจั่งใดล่ะบาดนี่ คำตอบก็คือ มันเลี้ยงแบคทีเรียไว้ในโต ให้แบคทีเรียไปกินแก๊สไข่เน่าเหม็นๆ นั่นแทน แล้วก็เปลี่ยนเป็นอาหารส่งกลับมาให้มัน คือจั่งเฮาจ้างคนใช้ไปกินของเหม็นๆ แทน แล้วตัวเองก็แค่นั่งท่าอิ่ม สุดยอดบ่ล่ะ มาต่อกันเลยค่ะ กับอันดับที่ 4 แอ่งดานาคิล ประเทศเอธิโอเปีย หม่องนี่ล่ะครับที่เขาว่าหน้าตาคือดาวเคราะห์ดวงอื่นที่สุดในโลกแล้ว แล้วก็เป็นหม่องที่บ่น่าสิมีหยังไปอาศัยอยู่ได้ที่สุดคือกัน หม่องนี่คือบุฟเฟ่ต์รวมมิตรความนรกแตกครับ ความฮ้อนก็ฮ้อนที่สุดในโลก น้ำในบ่อก็เป็นกรดเข้มข้นคักๆ ค่า pH เกือบสิเป็นศูนย์ คือกรดในแบตเตอรี่รถยนต์นั่นล่ะ ลองจุ่มขาลงไปเบิ่งมา รับรองว่าเหลือแต่กระดูกเด้อ อากาศก็มีแต่แก๊สพิษ หายใจเข้าไปฟึดเดียวก็คือไปนอนคุยกับฮากมะม่วงเลย ถึงสีสันมันสิงามปานภาพวาดปานหยังก็ตาม แต่ความจริงคือมันเป็นกับดักมรณะดีๆ นี่เอง แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ครับผม มันคือแบคทีเรียชนิดพิเศษที่นักวิทยาศาสตร์เอิ้นเท่ๆ ว่าโพลีเอ็กซ์ตรีโมไฟล์ แปลเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือ ไอ้พวกที่มักของแฮงนั่นแหละ คือมันบ่ได้มักแค่ความฮ้อน หรือมักแค่กรด แต่มันมักเบิดซุอย่างเลย ฮ้อนก็เอา กรดก็เอา พิษก็เอา คือมันเกิดมาเพื่ออยู่ในนรกขุมนี้โดยเฉพาะอีหลี เอาละ จากนรกบนดิน เฮาไปต่อกันที่อันดับ 3 และ 2 ครับผม คราวนี้สิพาไปเบิ่งโลกที่ถูกลืมไปเป็นล้านล้านปี กับหม่องที่มันลึกจนบ่มีหม่องใดสิลึกไปกว่านี้อีกแล้ว ปะ ไปเบิ่งกันเลย อันดับ 3 แม่นถ้ำโมวิล อยู่ที่ประเทศโรมาเนียครับ ถ้ำนี่มันบ่ธรรมดาเด้อ เพราะว่ามันถูกปิดตาย ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงมาเป็นเวลา 5,500,000 ปี คือมันเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดินเลยว่าซั่นเถาะ สภาพในถ้ำนี่ก็คือห้องรมแก๊สดีๆ นี่เอง ออกซิเจนน้อยคักๆ น้อยจนคนธรรมดาคือเฮาเข้าไปบ่ฮอดนาทีก็คือสลบแล้ว แต่ว่ามันกลับเต็มไปด้วยแก๊สพิษอย่างคาร์บอนไดออกไซด์กับแก๊สไข่เน่า แล้วก็มืดสนิท บ่เคยเห็นแสงตะเว็นมา 5 ล้านกว่าปี เป็นคุกใต้ดินของแท้เลยครับ และในความมืดมิดที่เป็นพิษนี่ล่ะ นักวิทยาศาสตร์ไปพ้อสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่บ่เคยมีไผเห็นมาก่อน ฮอด 33 สายพันธุ์ มีทั้งแมงมุม ตะขาบ ปลิง ซุโตมีคือกันเบิดคือ ตาบอดสนิท โตสีเผือก แล้วก็มีหนวดยาวๆ เฟื้อย เอาไว้คลำทางแทนตา คือมันวิวัฒนาการจนกลายเป็นเอเลี่ยนไปเบิดแล้ว อันดับที่ 2 สิพาไปหม่องที่ลึกที่สุดในโลก ร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา ความลึก 11 กิโลเมตร เว้าง่ายๆ คือเอาภูเขาเอเวอเรสต์ทั้งลูกมาหย่อนลงไป ก็ยังจนมิดเลย ปัญหาหลักของหม่องนี้คือแรงดันครับผม มันมหาศาลคักๆ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ มีรถเมล์ 50 คันมาวางทับอยู่บนโตเฮานี่แหละครับ ถ้าเป็นคนก็คือแบนจะแตะเป็นข้าวเกรียบว่าวในพริบตาเดียวเลย แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ครับ มันคือซีโนฟิลฟอร์ มันเป็นสัตว์เซลล์เดียว คือเป็นอะมีบาชนิดหนึ่ง แต่ขนาดของมันใหญ่เท่ากำปั้น อะมีบาอิหยังใหญ่ปานนี้ เคล็ดลับที่มันทนแรงกดได้ก็คือ ในโตมันบ่มีอากาศเลยแม้แต่น้อย มีแต่ของเหลวล้วนๆ ซึ่งของเหลวมันบีบอัดบ่ได้ มันก็เลยรอด คือจั่งเฮาเอาลูกโป่งมาใส่น้ำจนเต็ม แล้วก็บีบ มันก็บ่แตกนั่นล่ะ และแล้วก็มาฮอดอันดับ 1 ครับผม หม่องที่มันเป็นไปบ่ได้ที่สุดที่สิมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ เป็นการดำรงชีวิตที่พิสดารที่สุดที่โลกเคยพ้อมาเลยก็ว่าได้ อันดับ 1 บ่ได้อยู่ในทะเล บ่ได้อยู่ในถ้ำ แต่มันอยู่ในเนื้อหินแข็งๆ ลึกลงไปใต้ดินเกือบ 4 กิโลเมตร ในเหมืองทองคำที่แอฟริกาใต้ มันถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมาเป็นล้านๆ ปี ในหม่องที่บ่มีแสง บ่มีออกซิเจน บ่มีอาหารอิหยังเลย แล้วมันกินอิหยัง คำตอบคือ มันกินรังสีนิวเคลียร์ครับ คือจั่งซี้เด้อ ในหินหม่องนั้นมันมียูเรเนียมที่ปล่อยรังสีออกมาตลอดเวลา รังสีนี่ก็ไปสลายโมเลกุลน้ำที่แทรกอยู่ในเนื้อหินให้แตกโต แล้วแบคทีเรียตัวนี้ก็เข้าไปแดกพลังงานที่เกิดจากการแตกโตของน้ำนั่นแหละเป็นอาหาร คือมันกินพลังงานนิวเคลียร์เพียวๆ เลย สิ่งที่มันน่าทึ่งที่สุดก็คือ มันเป็นระบบนิเวศที่มีแค่สายพันธุ์เดียวครับ คือมันอยู่ของมันโตเดี่ยวโดดๆ บ่ต้องพึ่งไผเลย ในตัวอย่างน้ำที่นักวิทยาศาสตร์ไปเก็บมา 99.9% คือ DNA ของมันโตเดียวล้วนๆ คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหงาที่สุด แต่ก็เข้มแข็งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ และด้วยความที่อาหารมันมีน้อยแสนน้อย มันเลยใช้ชีวิตแบบ slow life ขั้นสุดยอด นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันสิแบ่งเซลล์ หรือว่ามีลูกน่ะ แค่เทื่อเดียวในรอบ 1,000 ปี โอ้ย คึดฮอดแฟนทีนึง ก็ต้องถ่าไปอีก 1,000 ปีจั่งสิได้เจอกัน ใจสิขาด ก่อนสิจบรายการเนาะ ขอแถมอันดับพิเศษให้อีกจักอัน อันนี้บ่ได้เกิดจากนรกธรรมชาติ แต่เกิดจากนรกที่มนุษย์คือเฮานี่แหละสร้างขึ้นเอง ในซากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เชอร์โนบิล หม่องที่มีรังสีแฮงคักๆ จนคนเข้าไปแค่ 5 นาทีก็คือตายคาที่ หุ่นยนต์ที่เขาส่งเข้าไปสำรวจ ไปพ้อเชื้อราสีดำขึ้นเต็มผนังไปเบิด คือในหม่องที่ทุกสิ่งทุกอย่างตายเรียบ แต่เชื้อรานี้กลับเจริญงอกงามได้เฉยเลย ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ เชื้อราพวกนี้บ่ได้แค่ทนรังสี แต่มันกินรังสีเป็นอาหาร สีดำๆ ของมันคือสารเมลานิน เฮ็ดหน้าที่คือแผงโซลาร์เซลล์เลย แต่แทนที่สิไปดูดแสงตะเว็น มันกลับไปดูดรังสีแกมมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานให้โตมันเอง ยิ่งรังสีแฮง มันยิ่งโตไว โอ้โห อนาคตเฮาอาจจะได้ใส่สูทอวกาศที่เฮ็ดจากเชื้อรานี่ไปเหยียบดาวอังคารก็ได้เด้อ เป็นจั่งใดกันแน่ครับผมกับทัวร์นรกบนดินในมื้อนี้ ก่อนสิจากกันไป ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากอีกจักหน่อย ฮู้บ่ว่านกฟลามิงโกใช้น้ำด่างจัดๆ เป็นป้อมปราการกันโตจากนักล่า มีสาหร่ายไปอาศัยอยู่ข้างในก้อนหินพุ้นเด้ ที่ขั้วโลกใต้เพื่อหนีความหนาว มีปลาที่ว่ายน้ำในน้ำยาล้างท่อได้สบายๆ แล้วก็มีแบคทีเรียที่กินยางมะตอยเป็นอาหารเช้า โลกเฮานี่มันมีแต่เรื่องมหัศจรรย์อีหลีเนาะ ถ้าเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์ แต่ถ้าเบิ่งแล้วบ่มัก มึงก็ไปหาเบิ่งคลิปผู้สาวส่ำน้อยเต้นในติ๊กต็อกพู้นลูก อีห่า